เมื่อคุณเจอผู้ชายที่ดีแบบนี้ อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปเด็ดขาดค่ะ ข้อแรกเลยเป็นคนที่ยินดี และเรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกับคุณค่ะ ข้อที่สองนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่าในทุกๆวัน เวลาที่คบกันคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญ คุณมีความสุข แล้วคุณก็มีคุณค่าในตัวเองนั่นเองค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามนะคะ คนที่รักจริงจะช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และเป็นคนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถจะเป็นไปได้นั่นเอง สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ คนที่ดีและเคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เขาก็อยู่เคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ในชีวิตของคุณค่ะ ถ้าคุณเจอผู้ชายลักษณะแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปเด็ดขาด เพราะว่าเขารักคุณจริง และเขาเป็นคนที่ดีพอที่คุณสามารถที่จะอยู่เคียงข้างเขาได้ค่ะ และทีนี้นะคะ หลายคนบอกว่าโค้ชขา มีอะไรที่จะช่วยเสริมมงคลในเรื่องของความรักได้ไหม เพราะรู้สึกว่าชีวิตรักไม่ค่อยราบรื่นเลย ชีวิตรักไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลย อยู่ในเว็บเดทหาคู่มาตั้งนานแล้ว อยากมีแฟนต่างชาติ อยากมีแฟนฝรั่ง อยากสำเร็จบ้าง มีอะไรจะช่วยดึงดูดได้ไหมนะคะ โค้ชเอมีหินหยกนะที่โค้ชใส่อยู่ณตอนนี้นะคะ ซึ่งความหมายของหยกสีส้มนะคะ ก็คือหยกที่เสริมพลังงานจักระในตำแหน่งที่สอง พลังงานจักระในตำแหน่งที่สองนี้นะคะ จะเสริมในเรื่องของความรักนะคะ เป็นหลักเลย เพราะเวลาที่คนที่มีพลังงานจักระที่สองเต็มจนล้นนะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ จนหลายๆคนลุมเข้ามาจีบค่ะ ซึ่งข้อดีคือมันสามารถทำให้คุณเป็นคนที่เลือกได้ เลือกคนที่มีศักยภาพที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของคุณได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นมันจึงต้องเสริมตำแหน่งนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณเป็นที่รัก แล้วผลพลอยได้จากการที่เราเป็นที่รัก เราโชคดีในเรื่องของความรักคืออะไรรู้ไหม แฟนจะเอ็นดูสนับสนุนแล้วนำมาซึ่งการเปย์คุณในที่สุดค่ะ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ทักแอดชะเอมมาได้เลย บอกว่าบูชาหยกสีส้มนะคะ คุณสามารถเข้าไปดูคอมเมนต์และกดลิงก์นะคะ เพื่อที่จะติดต่อบูชาหยกได้เลยค่ะ